คลิปนี้นะคะเราจะมาทำภาพสไลด์เป็นลักษณะประมาณแบบนี้นะคะ จะมีเป็นรูปตัวสินค้าแล้วมีภาพพื้นหลังที่เป็นสีเทาๆแบบนี้นะคะ เรามาดูกันว่าทำอย่างไรนะคะ อันดับแรกให้ติดตั้งตัวปลั๊กอินที่ชื่อว่า Smart Slide 3 นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ไปที่ Smart Slider Create Slider นะคะ แล้วก็คลิก Go to Dashboard หลังจากนั้นก็คลิก New Project แล้วก็ Create a new project ค่ะ แล้วก็คลิกเลือกเป็น ก็จะมีให้เลือกเป็นตัว Project Type นะคะ ก็จะมีการกำหนดความกว้าง ความสูง แล้วก็ Layout ให้เลือกเป็น Full Width นะคะ ตามนี้เลยแล้วก็กด Create ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีตัวอย่างสไลด์มาให้ประมาณนี้นะคะ ให้เราคลิก Add Slide เลือกเป็น Blank จะได้สไลด์แผ่นที่ 1 มานะคะ กด Edit แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการใส่สีตัวพื้นหลังของแผ่นสไลด์ที่แผ่นที่ 1 ก่อนนะคะ ตรง gradient ตรงนี้นะคะ ให้คลิกเปลี่ยนจาก off นะคะ เป็นการไล่เฉดของสี gradient จากข้างบนลงล่าง เพราะฉะนั้นคลิกที่ตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นช่องแรกนะคะ ให้เราเลือกสี ในที่นี้ลองเลือกเป็นสีเทา เทาเข้ม ช่องที่2นะคะ ให้เลือกเป็นสีขาว ก็จะได้เฉดสีจากเทาเข้มไล่ไปขาวแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วในส่วนของพื้นหลังนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะสร้างเป็นคอลัมน์2คอลัมน์นะ คลิกที่ตรงนี้ค่ะ เราจะได้คอลัมน์มา2คอลัมน์นะคะ คอลัมน์แรกนะคะ เราจะใส่รูปภาพเข้าไป ให้เราคลิกที่ตัวไอคอน Image นะคะ ลากลงมาใส่ในคอลัมน์ที่ 1 หลังจากนั้นนะคะ ที่คอลัมน์ที่ 1 มันจะมีเป็นกรอบภาพสีเขียวเกิดขึ้น หลังจากนั้นให้เรากดบวกตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็อัปโหลดไฟล์ เลือก select ไฟล์ แล้วเลือกรูปภาพสินค้าของเราใส่เข้าไป กด select นะคะ ก็จะได้ประมาณแบบนี้ ส่วนคอลัมน์อีกฝั่งหนึ่งนะคะ แนะนำว่าให้ใส่เป็นชื่อสินค้า ในที่นี้เราก็จะลากตัว heading ใส่เข้าไปค่ะ อันนี้คุณก็พิมพ์เปลี่ยนเป็นชื่อสินค้านะคะ วิธีการพิมพ์เปลี่ยนก็คือ คลิกที่หัวชื่อตรงนี้ แล้วก็มาพิมพ์ข้อความตรงนี้ค่ะ เช่นอันนี้อาจจะเป็นเนยจืดใส่ยี่ห้อไปด้วยก็ได้นะคะ โอเค เสร็จแล้วทีนี้สังเกตว่าตัวหนังสือยังไม่ค่อยสวยใช่ไหมคะ ให้คลิกไปที่คำว่าสไตล์ ตรงช่อง Family ตรงนี้ค่ะ ให้เราพิมพ์ชื่อแบบอักษรเป็นคำว่า prompt P R O M P T แล้ว enter 1ทีนะคะ ตัวแบบอักษรที่ชื่อว่า prompt ค่ะจะทำให้ตัวหนังสือของเราไม่มีหัวให้ความรู้สึกที่ดูดีขึ้นนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นการปรับขนาดตัวหนังสือ สามารถระบุตัวเลขหรือเลื่อนสเกลขนาดตรงนี้ก็ได้ เสร็จแล้วตัวนี้ตรง font weight ตัวนี้เป็นค่าน้ำหนักนะคะ อยากได้ตัวหนังสือเป็นตัวบาง ใส่ค่าน้ำหนักที่เป็นตัวเลขน้อยๆก็จะบางหน่อย ถ้าอยากได้ตัวหนังสือที่หนาๆอ้วนๆหน่อยนะคะ ก็จะกำหนดค่า font weight เป็นตัวเลขที่มันมากขึ้นหน่อย ประมาณนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เป็นการเปลี่ยนสีของตัวหนังสือค่ะ ของเดิมเป็นสีขาวก็คลิกไปที่จานสีตรงนี้ สามารถที่จะคลิกเลือกสี แล้วก็ขยับเฉดสีตรงนี้ได้นะคะ อันนี้สมมุติว่าเราจะเลือกเป็นสีชมพูนะคะ ก็ขยับเฉดสีตรงนี้ได้ เข้มอ่อน แบบนี้ ต่อมานะคะ เราจะใส่คำอธิบายสินค้าค่ะ ในคอลัมน์ที่ 2 คลิกที่ตัวเทคตรงนี้ลากลงไปแบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็คลิกลงไป1ที แล้วก็พิมพ์แก้ไขอธิบายรายละเอียดสินค้าได้เลยนะคะ อันนี้คือสไลด์แผ่นที่ 1 เสร็จเรียบร้อยแล้วกดปุ่ม Save ค่ะ พอกดปุ่ม Save เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกกลับมาที่คำว่าสไลด์ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ add สไลด์เพิ่มอีก1แผ่นค่ะ เลือกเป็น blank ค่ะ น่าจะเป็นแผ่นนี้นะคะ ไม่แน่ใจอ๋อหรือเป็นแผ่นนี้ กด edit เข้าไป สังเกตว่าพื้นหลังว่างเปล่านะคะ เราจะเริ่มจากทำจากสิ่งที่อยู่พื้นหลังก่อนนะคะ ก็คือเหมือนเดิมเลยตรงนี้นะคะ ตรง gradient นะคะ เปลี่ยนจาก off เป็นการไล่เฉดจากบนลงล่าง แล้วก็ช่องแรกนะคะ ใส่สีเป็นเทาเข้ม ช่องหลังใส่เป็นสีขาว เสร็จแล้วต่อมานะคะ เราจะคลิกที่ตรงนี้ค่ะ คลิกที่ row ค่ะ ปุ๊บ เราจะได้2คอลัมน์ เหมือนเดิมเลยคอลัมน์ที่ 1 เราจะคลิกรูปภาพนะคะ แล้วก็ลากลงไปใส่คอลัมน์ที่ 1 จะได้เป็นกรอบรูปภาพสีเขียวแบบนี้ หลังจากนั้นเรากดเครื่องหมายบวก แล้วอัปโหลดรูปภาพสินค้าอันที่ 2 ใส่เข้าไปค่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ขยับมาตรงนี้นิดนึง ต่อมาเราจะใส่เป็นชื่อสินค้าแนะนำเป็นตัว heading นะคะ ลากลงมาใส่ในคอลัมน์ที่ 2 ฝั่งขวามือตรงนี้ อันนี้เป็นชื่อสินค้านะคะ เราก็คลิกเข้าไปตรงชื่อสินค้าตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วตรงนี้จะมีให้เราพิมพ์แก้ไขนะคะ เราก็ใส่ชื่อสินค้าเข้าไป ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คลิกที่สไตล์ เราเปลี่ยนแบบอักษรเหมือนเดิมนะคะ ตรงช่อง Family ตรงนี้นะคะ ลากเมาส์คลุมลบอันเก่าออกนะ พิมพ์คำว่า prompt P R O M P T Enter 1ทีนะคะ ว้ายสะกดผิด P R O M เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ P R O M P T Enter 1ที จะเปลี่ยนไปใช้แบบอักษรที่ชื่อว่า prompt นะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่คำอธิบายก็แนะนำให้เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นตัว text ตัวนี้ลากลงมาต่อท้ายได้เลยนะคะแล้วพิมพ์แก้ไขคำอธิบายสินค้าตรงนี้ได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วกด save นะคะ ตอนนี้เราจะได้ตัวสไลด์ 2 แผ่นนะคะ ทีนี้วิธีการเอาไปแสดงผลในหน้าที่เราต้องการ ให้เราคลิกกลับมาที่คำว่า My Project เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้ค่ะ มันจะมี shortcode ตัว shortcode ตรงนี้ค่ะ เราลากเมาส์คลุมตัว shortcode ตรงนี้ แล้วคลิกขวา Copy เสร็จแล้วเราจะเอาไปใส่ในหน้าที่เราต้องการนะคะ เราก็จะไปที่ในส่วนของ Page All Page แล้วก็ไปในหน้าที่เราต้องการนะคะเดี๋ยวนะยกตัวอย่างนะคะ เราอาจจะเอาไปใส่ในหน้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เราก็ลองคลิกไปที่ Edit ตรงนี้สมมุติว่าเราต้องการใส่บริเวณข้างบนบนตรงนี้นะคะ เบื้องต้นให้เราคลิกที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วตรงนี้ search หานะคะ search หาคำว่า short code อาจจะพิมพ์สั้นๆเป็นแค่ sh ตรงนี้ก็ได้ เสร็จแล้วก็จะเจอเป็นตัว short code นะคะ คลิก short code แล้วก็scroll ลงมาดูค่ะ ข้างล่างจะมี short code นะ คลิกเข้าไปในช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ place เลยค่ะ เป็นการวาง จากแล้วกดอัปเดต1ทีนะคะทีนี้เราก็เลื่อนค่ะ เลื่อนให้ตัวสไลด์ของเราขึ้นไปอยู่ข้างบนนะคะ คลิกตรงลูกศรตรงนี้ค่อยๆเลื่อนขึ้นไปจนเขาอยู่บนสุด อันนี้บนสุดแล้ว เพราะว่ามันคลิกเลื่อนขึ้นไปไม่ได้ละนะคะ กดอัปเดต1ครั้งค่ะ เป็นการบันทึกนะคะ หลังจากนั้นกดปุ่ม Preview นะคะ เลือก Preview in New Tab ค่ะ เราก็จะได้เป็นตัวสไลด์แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เว็บไซต์เราดูดีมากขึ้นค่ะ ก็จะมีเป็น 2 ภาพเลื่อนสลับกันไป ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันนะคะ